โอ้โหพี่น้องมาดูฮะกล้วยไม้น้าเล็กต้นนี้ฮะนะ สองช่อเก่าๆก็เขาเพิ่ง โรยไปไอ้นี่โผล่มาอีกแล้วนะ แหม่มาพร้อมกันก็ไม่ยอมมานะ มากันทีละนิดทีละหน่อยมาเนี่ย ชุดนี้มาพร้อมกันสองช่อ เนี่ยแต่อยู่คนละฝั่ง แหม่ น่าบ่นจริง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้น้าเล็กพามาชมกล้วยไม้ของน้าเล็กอีกแล้วที่ปลูกไว้ริมคลองเกาะต้นตะแบกไว้เนี่ย ก็เพิ่งโรยไปฮะเมื่อ วันสองวันนี้เองนะ ช่อเก่าโรยไปแล้ว ช่อใหม่มาอีกแล้วนะ เผลอไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยนะเป็นยังไง เนี่ย พอเผลอปุ๊บโดนฝนปั๊บมาปุ๊บเลยนี่ แทงช่อมาอีกแล้วเนี่ย ช่องามๆนะ ออกดอกให้ชมตลอดเลย น่าเบื่อจริงๆไม่ขยันแต่จะถ่ายแล้วเนี่ย มาทีไรก็ต้องถ่ายนะ นู่นฮะออกช่อทางนู้นยาวแล้วนะ เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ต้องมาถ่ายอีกนะตอนเข้าบาน นี่ สร้างภาระให้จริงๆเนี่ยอันเก่าเนี่ยก็เพิ่ง โรยไปเนี่ยนะ เก็บทิ้งสักหน่อยมันเกะกะขวาง เนี่ย ไม่เด็ดก็ ปลูก ก็ไม่ได้ดูแลให้เทวดาดูแลอย่างเดียวนะ ปุ๋ยก็ให้เทวดาดูแลให้ปุ๊บให้ นู่นแหละใบไม้ร่วงหล่นลงมาเห็นไหมฮะ มันร่วงหล่นลงมาแบบนี้ มาตกในซอกอะไรแล้วมันก็กลายเป็นปุ๋ยนะ นี่คือปุ๋ยธรรมชาติจริงๆนะ ให้ทั้ง ธาตุ NPK ว่างั้นเถอะนะจากธรรมชาติ นะเพราะว่า ในน้ำฝนก็จะมี ไนโตรเจนเยอะนะก็มาผสมผสานกันนะ ทำให้ไม้เราเนี่ย มันงอกงามดีเหลือเกินนะ นี่แหละสูตรนะเล็กใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะฮะนะ วิธีปลูกแบบนี้ อย่าไปดูแลเยอะ ให้ธรรมชาติเขาดูแลบ้าง เพราะว่ากล้วยไม้พวกนี้อยู่บนต้นตาลไม่มีใครไปรดน้ำเลยนะ มันก็ยังออกดอกให้ชม แล้วก็ยังอยู่ได้ไม่จะแล้งขนาดไหนมันก็ยังอยู่ได้ อย่าไปประคบประหงมมันเกินไปนะประคบประหงมเกินไปก็ได้น้ำตลอดจน ติดว่างั้นเถอะนะจนเสพติดในการได้น้ำจนเสพติดในการได้ปุ๋ยไม่รู้จักหาเอง นั่นแหละ มันไม่รู้จักการปรับตัว นะ ปลูกไว้สักกลางแดดอย่างนี้แหละนะให้มัน รับแดดเอาทุกวันเองนะสังเคราะห์แสงเองนะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ ใครอยาก เบื่อแบบน้าเล็กอยากบ่นแบบน้าเล็กก็ลองปลูกแบบนี้ดู นะ ไม่ทนแต่จะบ่นนะ ออกดอกดีเหลือเกินนะปีหนึ่งก็ไม่รู้กี่ครั้งต้องมาเหนื่อยในการถ่ายอีก อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ